กับการแข่งขันเรือ ประเพณีชิงถ้วยพระราชทานครับ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แน่นอนครับฟาดฟันการันตีโดยรองปลัดเทศบาลเมืองบึงกาฬครับท่าน รองเขียด เชิดชัย เจริญดี พบกับทีมบรรยายครับครบชุดครบเซต รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รวมตัวกันครับ6ท่าน6นาย ตอนนี้ ก็เข้าเทียบทุนแล้วครับแหมเร็วได้เร็วครับ
เอาละครับพวกไปต่อ
ออก มาแล้ว
เอาละโว้ยยาวใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวยาวแล้วก็ใหญ่ที่สุดในสนามแห่งนี้ดูสิว่าใครจะได้ของถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภท55ฝีพายประจำปีพุทธศักราช2563ณสนามเทศบาลตำบลหอคำเที่ยวนี้ซักมาแหลกลานดูสิว่าล่องน้ำที่2ในน้ำเอกชัยเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาแต่ไม่ใช่เอกชัยเหินหาวเจอกับใครไม่เจอเจอกันสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาเรือดีจากวัดมีชัยทุ่งเรือดีจากวัดมีชัยทุ่งในนามรุ่งสุริยาดูสิว่ามองตามสายตาในขณะนี้ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นในน้ำเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาได้ท่าได้ทีได้ชาได้ทีจะจ้วงยาวสาวลึกจะจ้วงยาวสาวลึกแต่ดูสิว่าจะอาจหารกาสู้ลุงสุริยาได้หรือไม่ได
โอ้นี้ใส่ชนิดที่เรียกกันว่าใบต่อใบตาต่อตาฝันต่อฝันฟาดฝันฟาดฝันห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 ำกันกลางลำน้ำโขงครับดูสิว่ารุ่งสุริยะรุ่งสุริยะเที่ยวนี้จะกำชัยหรือว่าปลาชัยดูสิว่าในน้ำเอกก็ชัยนาวาไอ้หนุ่มสีชมพูพิงมาสเตอร์จะหนีพ้นไม่พ้น
้
ว่าแล้วถ้าทิ้งกันอย่างนี้อันตรายซะแล้วเพราะเนื่องจากว่าร่องน้ำที่บอกว่าได้เปรียบเจอก็ไปแล้วเจอลุงสุริยาท่านี้ทำท่าอันตรายครับดูทั่วในน้ำเรือดีลุงสุริยายังตีเกาะกลุ่มคุมเชิงขึ้นมาเกาะกลุ่มคุมถึงมาเอกชัยนาวาตกที่นั่งลำบากมีอะไรสู้ไม่สู้งัดขึ้นมามีวิชาไหนอะไรอัดขึ้นมาเพราะว่าตอนไหนนี่ในขณะนี้เพราะว่าผ่านมาเกือบจะถึงช่วงสุดท้ายประมาณ400 เมตรยังโดนนำอยู่ยังโดนนำอยู่ว่ายังไงเอาเอกชัยหมดไม่หมดเอกชัยหมดหรือไม่หมดเอาแล้วลุงสุริยาลุงสุริยาดึงสโตกแล้วลุงสุริยาดึงสโตกล้อมาเอกชัยไล่บี้เอกชัยไล่บี้หมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดกดไม่พายยังไม่ลดละความยาวไล่บี้ขึ้นมากระชากคอเสื้อแทงเข่าเลยเว้ยแทงเข่าเคาะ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 ลุงสุริยายังดีอยู่
ว่าแล้วนี่แหละครับพยัคฆ์ร้ายลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งรุ่งสุริยาเจ้าของฉายาพยัคฆ์ร้ายลูกทุ่งรุ่งสุริยานี่นะครับเรือดีไม่ธรรมดาแล้วไม่ไหวไม่ไหวปล่อยไหลดีกว่าครับเอกชัยนาวาหลังที่ใส่มาเต็มพิกัดอัดมาเต็มที่ก็เกิดอาการเบรกสะบัดขาเสียเกียร์กระหลุดเครื่องสะดุดเผาก็หักสลักก็หายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบก็ตายได้ไม่จ่ายไฟไม่ช้าสตาร์กระพังกระจังหน้ากระหลุดหยุดพายปล่อยให้เรือดีนามว่ารุ่งสุริยาเรือดีจากจังหวัดหนองคายวัดมีชัยทุ่งนำเรือค่อยๆไหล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 เข้าสู่เส้นชัย
ใส่สูตรไปได้ครึ่งตัวครับเหลืออีกครึ่งตัวอีกหนึ่งเที่ยว ผลการตัดสินจากคณะกรรมการยกธงทันทีให้เรือที่ชนะอยู่ในร่องน้ำที่หนึ่งได้แก่เรือ รุ่งสุริยา